เหลือเกิน เมื่อไหร่โยมจะหมดกรรมสักที ทำอย่างไรดีคะ ก่อนไปฟัง ไม่ว่าใครจะเจออะไรอยู่ก็ตาม เป็นกำลังใจให้นะ ขอให้ทุกๆวันเป็นวันที่ดี ปัญหาทั้งหลาย ขอให้หมดสิ้นไป คุณโยม ปัญหาที่เราเจออยู่ อุปสรรคที่เรากำลังประสบอยู่เนี่ย คือวิบากกรรมทั้งนั้นเลยนะ อดีตเราเคยผิดพลาดมาตั้งมากตั้งมาย ไม่แปลกเลยที่ว่าในปัจจุบันเนี่ย มันอาจจะมีความทุกข์มากกว่าความสุข มันอาจจะมีปัญหามากกว่าเรื่องราวดีๆ เราก็ขอให้อดทน ปัญหาหรืออุปสรรคมันจะหมดไปได้นี่นะ ก็ต่อเมื่อมันส่งผลจนหมดกำลังลงแล้วอะเหมือนปืนที่เรายิงออกจากกระบอกนี่เนาะ ลูกกระสุนมันก็วิ่งไปได้ระยะหนึ่ง หมดกำลังมันก็ตกลง เช่นเดียวกันนะ วิบากกรรมต่างๆนี่เนาะ พอส่งผลอย่างเต็มที่แล้วเนี่ย อ่อนกำลังลงเองแล้วมันก็หมดลงไปเองอะเราเองอาจจะไม่ได้เบาบางในชาตินี้ อาจจะไปเบาบางเอาในภพชาติต่อๆไป แต่ชาตินี้ก็ถือว่าเบามากแล้วนะ ไม่งั้นเราคงไม่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์หรอก ถ้ากรรมยังหนักอยู่เนี่ย ป่านนี้คงจะอัตภาพที่หยาบกว่านี้ก็เยอะแยะมากมายอ่ะไม่ไปเป็นสัตว์นรกก็ไปเป็นเปรต ไม่ไปเป็นเปรตก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกมากมายในโลกนี้ที่เราสามารถหลุดไปเกิดได้ แต่เราเนี่ยพ้นจากความลำบาก พ้นจากวิบากกรรมหนักๆตรงนั้นมาแล้วอ่ะ มาเป็นมนุษย์กันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราได้สิ่งที่ได้มาโดยยาก นั่นก็แสดงว่าวิบากกรรมต่างๆ มันก็เบาบางไปพอสมควรแล้วล่ะนะ ที่ยังทุกข์อยู่ในชีวิตเนี่ย มันก็เป็นแค่เศษกรรมเท่านั้นแหละ เราก็แค่ตั้งหน้าตั้งตาแก้ไขไอ้เศษกรรมตรงเนี้ย โดยการเติมบุญไปเยอะๆ ทำบุญมากๆ มีบุญเนี่ยนะบาปมันแทรกไม่ได้ วิบากกรรมต่างๆ ก็ไม่ได้ส่งผลหรอก เพราะว่าพื้นที่ในชีวิตเราทั้งหมดมีแต่บุญ ขอเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนสู้กับปัญหากันต่อไป ฝากแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานให้ด้วยนะ ขอเจริญพร